สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ God of War Ascension นะครับกับผม LannaJr นะครับ part ที่แล้วนี่โหหวาดเสียวครับหัวใจจะวายครับต้องกินเป๊ปซี่ อยู่ไม่ได้เลยครับ part นี้ก็น่าจะมาเริ่มแก้ปริศนา โอ้โหเปิดตัวมาเล่นน้อง ศพกระเด็นเลยครับอ่ะเก็บได้อีกต่างหาก เฮ้ย โอเคครับไปเที่ยวกันไหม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 จะไปก็รีบไปโอ้โห เป็นห้องคุมขังทรมานที่เพื่อนย่างได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เพื่อนเข้าเตาไป เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับเข้าไม่ได้เก็บมาก่อน โอ้โหเป็นที่คุมขังที่น่ากลัวมากเลยนะครับ ทำอะไรต่อ เจอ สงสัยลองดูครับเอาศพเพื่อนวางดู อ้าว แล้วเอายังไงนะครับ อ๋อให้กด L2 โอเค อ๋อมันต้องทำลายตรงนี้ก่อนครับ พังเกี่ยวได้ด้วย เฮ้ย เป็นกลไกที่ สยองขวัญมากเลยครับโอ้โหเกี่ยว <laughs> เกี่ยวพุงโอ้ my god อย่าทำเลียนแบบที่บ้านนะครับ <laughs> น่ากลัวจังมาก ทำไมเสียบตรงนี้วะเนี่ยเอ้ย นี่เป็นการเล่น นี่เป็นการเล่น ว่าวปักเป้านะครับ ตรงยัง เฮ้ย ใส่แตก อย่าซูมหน้าดิกลัว มันซูมข้างบนให้ขึ้นข้างบนมาครับ แต่ก่อนอื่นครับเราต้องพาเพื่อนเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เอ้ยกลไกเปิดนี่ครับ มาเพื่อนเราไปเที่ยวด้วยกันเถอะ ไปเที่ยวกันไหม แล้วเราจะพาไปกินตับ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 เพื่อนนอนจี นอนอยู่นะเพื่อนเฮ้ยอ้าวเกี่ยวผิดเฮ้ยเกี่ยวให้ถูกดิเฮ้ยเกี่ยวข้างบนดิเฮ้ย อ้าวต้องใส่เพื่อนอยู่ใกล้ไปครับเฮ้ยเพื่อนนายไปไกลหน่อยดิ นอนนี่แหละพักผ่อนให้สบาย นี่รังแก <laughs> รังแกแม้กระทั่งซากศพครับ มานี่เพื่อนเราไปเที่ยวด้วยกันเถอะ เอ้ยอีโชทางตันทางตันแล้วไง ทำไงดีเอ๊ะอ้าว อ๋อสงสัยมันให้หย่อนเพื่อนเอ๊ะ หย่อนศพเพื่อนไปตรงนั้นครับนี่ไงกลไกทำงานแล้ว ได้เวลากระโดดเลยครับงานนี้ เป็นกลไกที่น่ากลัวจริงๆนะครับ เล่นกับศพอยู่สองคนเนี่ยครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่นะครับแต่มันเป็นหน้าที่ครับ ทุบก่อน เก็บตรงครับ เลื่อนยังเต็มอยู่เลยแต่ไม่เป็นไรเก็บครับ นี่แหละครับผลของการโอ้โหโอ้โห กอก้อนโอ้ตากอก้อนครบพระเจ้า เก็บเลือดเพิ่มแล้ว มาเลยมาเลยโอ้โห ได้มาอีกหนึ่งเกตครับอันนี้อะไรเนี่ย บันทึกจากนักเขียนเฮคาตอนซิเรสนะครับ ความโกรธเกรี้ยวของเราฟิลลี่ไม่เคยหยุดยั้งก็คือ sister ในความหมายมันก็คือแน่เป็นฟิลลี่นะครับ พวกเขาเสาะหานักรบที่มีผิวสีขาวนะครับ ครั้งแรกที่เอเรสจะต้องกลับไปหาเจ้านายนะคำสาบานจึงต้องถูกเก็บไว้ โอเคครับ ไปนี่หว่าครับ ฮึด เปิด open door
This will definitely have to go into the record.
ใครวะ
Record.
สิวนี่กำลังจะจางต้องบันทึกลงไป
Must
บันทึกลงไป
record.
ต้องมีการบันทึกลงไป น่ากลัวชะมัด
You're the Spartan that Orkos talked about, aren't you?
นายใช่ สปาร์ตันที่โอคอสพูดถึงหรือเปล่า ใช่นายไหม
Need to get this
ถ้าใช่ ฉันจะบันทึกลงไป
Need
<laughs> อะไรวะ
this down.
What do you know of the Oath Keeper?
นายรู้อะไรเกี่ยวกับผู้รักษาพันธสัญญาไหม
I know he paid for what he's done.
ฉันรู้ว่าเขา ต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ พวกเขาพูดว่าทำเครื่องหมายไว้ตั้งแต่แรก แล้ว
They say he was the first marked one,
แต่พ่อของเขา ไม่ชอบในวิธีการที่เขาใช้
but his father didn't like the way he turned out.
ฉันรู้ ฉันคือชายคนแรกที่ถูก จับมายังที่นี่โดยฟิลลี่
I
ดูสิ ฉันได้รับการบันทึก
was the first man to be put here by the Furies. See,
โหเป็นคนที่น่ากลัวจริงนะ ครับ
I've been keeping a record.
นี่บรรลุไปนะครับ เป็นศาสตราจารย์นะ <laughs> โอ้โหติดกำแพงหมดเลย
Orkos was born here.
โอคอสเกิดที่นี่
Then his mothers.
แล้วแม่ของเขาพวกนาง
They became
เป็นพวกนางใช้ความยุติธรรมเกี่ยวกาดแต่ความ
used to be fair,
ยุติธรรมมีอะไรบางอย่างที่ทำกับเอเรส
harsh, but fair. Had something to do with Ares,
ฉันจินตนาการถึง วิธีที่นางปฏิบัติ
I imagine.
ต่อเขาลูกชายของพวกนางเอง
The way they treated him. Their own son.
แปลเสร็จแล้วนะครับ
That is no reason to betray you.
นั่นใช่เหตุผลที่จะทรยศเหรอ
Betrayed his own.
เขาทรยศด้วยตัวเขาเอง
Sounds familiar, doesn't
เสียงที่คุ้นเคย แต่นั่นก็เพราะเจ้า
it? But he did it because of you.
อ้าว
I did not ask for his help.
ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับ ผมเนี่ย ฉันไม่ได้ขอให้เขาช่วย
But you received
แต่กระนั้นเจ้าก็รับมัน หรือไม่จริงสปาร์ตัน
didn't you, Spartan?
โอ้โห นี่มันกวนโอยครับ เลือดขึ้นหน้าลุงพูดแทงใจดำครับ นี่เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ฉันจะต้องบันทึก อ้าว
Record.
กรรมแล้วกลายเป็นหนังสือขายดีแล้วครับงานนี้ เรื่องราวของเคโทจะกลายเป็นหนังสือขายดีนะครับ เดี๋ยวลุงไม่ออกหนังสือนะครับ มาขายในงานสัปดาห์หนังสือครับ เนี่ยเบาะแสนะครับ บันทึกของเฮคาตอนซิเรสนะครับ เขาเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำลายคำสาบานเลือดและถูกคุมขังโดยเหล่าฟิวรี่นะครับ เพื่อรำลึกถึงพวกนางเขาจึงได้บันทึกด้วยความพิถีพิถันนะถึงเรื่องราวของเหล่าฟิวรี่นะครับ โอเคพอเข้าใจชีวิตตาลุงนี่แล้วครับ พูดแทงใจดำอ่ะแทงใจดำแทงใจดำ อย่าออกมาจากกรงนะ <laughs> อย่าออกจากกรง เดี๋ยวว่าตืบไส้แตกเลยนะครับ โอ้โหชีวิตของโอคอนน่าสงสารจริงครับ ยิ่งได้รับรู้เรื่องราวก็ยิ่งรู้ว่ามันน่าสงสารขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ โอ้ไม่นะครับ ฟ้อนเงี้ยวไหมนะครับ ดื้อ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 เฮ้ย ไม่เป็นหนังจีนอะดื้อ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  เอาไปกินเลยครับ เจอพลังแห่งเฮเดส โถจัดเต็มครับจัดเต็มนี่ อย่า เฮ้ยก็โหแทกพื้นอึบแล้วก็ทำการตืบครับ ไอ้พวกลูกน้องไอ้พวกลูกล้อเดี๋ยวลูกล้อมันฮึบ เคลี้ยง เฮ้ยเอาบิดชิมครีมไปหนึ่งตัวบิดชิมครีมเฮ้ยชุบขอตั้งหลักก่อนนั่นแหละ อุ้ยโชฮิชะ บิดชิมครีม ฮึด ไอ้พวกนี้ต้องเจอนี่ครับ พลังแห่งเฮเดส ฮึด บิดชิมครีม ฮึด อย่าเพิ่งตายเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายไอ้นี่ <laughs> มาถูกที่ไม่ถูกเวลาครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอ้าวเฮเดสนี่อัปเกรดเต็มมาแล้วครับมันแรงครับของมันแรง ฮึดบิดชิมครีมไม่เรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหเอ้าเมดูซ่า มาได้เมดูซ่ามาได้ไงเนี่ยเมดูซ่าโอ้ my god my god อุ้ยเมดูซ่ามาได้ไงเนี่ยอุ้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 ยเต้น B-boy แล้วเมดูซ่ามาเต้น B-boy ครับเอ้าเจอนี่ก่อนเลยเมดูซ่าโอ้โหไฟเผาครับ ของคุ้นเคยใช่ไหมเมดูซ่าตอนนั้นจำได้ครับ อุ๊บ อือ อืออือ อือ ฮึบอึบอึบอึบ ข้าเมดูซ่าอึดออกไปอีก ต้องใช้พลังเฮเดสช่วยครับกลับเก็บเมดูซ่าก่อนแล้วกันอึดอึดอึบไม่สนครับไม่สนแล้วตีกันแล้วอัดมุมอัดมุม เฮ้ยออกมาก่อนไม่เห็นครับไม่เห็นเป้าหมายครับ อุ้ยเมดูซ่าเต้น B-boy ครับ B-boy อ่ะโอ้โหเมื่อกี้โดนพลังเฮเดสเป็นตั้งเยอะตั้งแยะครับยังไม่ตายอีกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ถ้าเป็นเฮเดสนี่ไงบอกแล้วถ้าเป็นเฮเดสเอ้ยเดี๋ยว จะหาว่าเราทำไมเนี่ยเอ้ยโอ้ยเสียวโอ้ยโอ้โหโดนกรีดหางโดนกรีดหางเจ็บไหมน้องเจ็บไหมน้อง อู้ เอ้ยหลบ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  จะมายิงเป็นแกเป็นนี่เหรอเป็นเอเวนเจอร์เหรอมัน เป็น X-Men เหรอยิงใส่ แทงอึดอึด รู้เคยฆ่ามาแล้วตัวหนึ่งรู้ดีทิมเข้าไปครับทิมเข้าไปครับอึดอึดอึดฟันฟันอึดอึดฟันท้องครับอุ้ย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  ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง อุ้ยทะลึ่ง ทะลึ่งเหรอทะลึ่งจับกรีดอกครับ เปิดเผยความจริงออกมานี่ครับตายเลย สุดยอดเหนื่อยเหนื่อยอ้าวกระบองหายอีก ผ่านกลไกไปต่อครับ ตกใจเลยครับเมื่อกี้เจอเมดูซ่าไม่นึกว่าน้องเมย์จะมา <laughs> น้องเมย์จะมาทำไมครับ ฮึด นี่ถ้าอายุ มีอายุนิดนึงนะครับ จะรู้จักนะครับน้องเมย์ครับโมเมนะครับ <laughs> โมเมแล้วเองนะครับ เอ้ยดึงไปถึงไหนเนี่ย อ๋อดีกระชากอ๋อปีนข้างบนครับ เฮ้ยไอตรงนี้ผมคุ้นๆว่ะเหมือนเราเคยมาตอนต้นๆนะครับ ที่ Fury ตัวหนึ่งมันหลอกเรามาครับเนี่ยปีนขึ้นเหมือนกันเด๊ะเส้นทางเดิมเลยนะครับ มันเคยมีกล่องตรงนี้นะครับ ตอนนั้น แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ขึ้นครับ ต่อไปก็ขึ้น ขึ้นไปสู่แสงสว่าง ขึ้นไปสู่แสงสว่างขึ้นมาแล้ว อ้าว ไม่มีแสงสว่าง Open the door ย่านี่ครับ มาถึงจุดณตรงนี้เลยครับ ตอนนั้นเราก็ฆ่าแมงมุมอ๋อเราไม่ได้ฆ่าแมงมุมดิ เราเจอลูกน้องแมงมุมตัวแรกตรงนี้อะไรเนี่ย บันทึกจากนักเขียนแห่งเฮคาตอนซิเรสนะครับ โอคอสได้หลบหนี มันหมายถึงการที่เขาหลบหนีจากแม่ของเขา เขามาหาผมก่อนฟ้าสาง หาใครว่า อ๋อ หาคนบันทึกนะครับ เขาพูดว่าไม่มีอะไรหลุดรอดสายตาจากผู้พยากรณ์ได้นะครับ สายตาของเธอนั้น จะ ร้อนรุ่มไปด้วยความจริง น่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ร้อนรุ่มไปด้วยความจริงอะไรทีเดียว เฮ้ย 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 ไอตัวนั้นมาแล้ว
If neither pleasure of the flesh nor glory will return you to us,
ถ้าเนื้อหนังนั้นไม่ใช่ความสุขหรือความรุ่งโรจน์ จงกลับมาหาเรา เพราะมันจะเป็นสิ่งเดียวที่เจ้าเหลืออยู่
only one thing left.
อ้าว จะมันกรีดโอ้โหฟินิกซ์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ใจเย็นน้องโอ้ my god my god my god ให้กดเลยเนี่ยมันกดไม่ได้ด้วยอย่ากัดแขน ควักควัก ควักอะไรวะเนี่ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรติดมืออะไรติดมือมา อ้าว โอ้ฟินิกฟินิกโอ้ยฟินิก โอ้ ไปแล้วครับกลับไปหาแม่เลย
It matters not that you have my son's toy.
มันไม่ สำคัญว่าแกเห็นลูกฉันเป็นของเล่นหรือ
It is your heart that will betray you.
เปล่า นั่นคือหัวใจ อะไรของแกที่จะระยศแกอะไรวะงง ได้หัวใจมาเหรอครับ อ้าว ฟินิกซ์ให้หัวใจมา แล้วก็กลับไปเลย
Kratos knew he was close.
เคโทส
Close to a time when illusion would have no power over him.
รู้ว่าเขา เข้าใกล้แล้ว ใกล้ถึงเวลาที่ภาพลวงตาจะไม่มีอำนาจเหนือเขา ใกล้ ที่จะยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้เหล่าฟิลลี่
Close to the defeat of the Furies and finally,
ท้ายที่สุด
close to freedom
ใกล้ที่จะเป็นอิสระเหนือเรื่องราวทั้งหมด
so desperate.
2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับ โอ้คุณมาบนเรือเนี่ยเอ้ย เราใกล้ถึงเดลอนแล้ว ฉันรู้มีความสุขมากที่เราจะไปถึง พวกเขาเล่าว่ามันคือคำสาป เฮ้ย อันนี้อะไรครับ เป็นรูปปั้นของอะไรสักอย่าง แล้วทำไมมันลุ่งลิ่งขนาดนี้ครับ นี่งงไปหมดแล้วครับ <laughs> อยู่ดีๆ เดี๋ยวปัจจุบันเดี๋ยวย้อนกลับไปเดี๋ยวกลับมานะครับ พวกเขาเล่าอีกว่าอาร์เคมิดิสสร้างรูปปั้นแห่งอพอลโลขึ้นนะครับ อ๋อรูปปั้นอพอลโลนะครับ อู้ทำไมมันปลักหักพังได้ขนาดนี้ครับเนี่ย ทำไมเราถึงต้องจอดบนเกาะคำสาปนี้ล่ะ จะไม่รู้ไหมครับแล้วจะมาจอดทำไมล่ะครับเขาลงไปแล้วรีบออกไปจากสถานีชั่วร้ายกันเถอะ เอ้า ปล่อยผมเสร็จแล้วก็จะทิ้งกันซะงั้นนะครับ เนี่ยเลย ท่าเรือเดลอสนะครับ อะไรกันเนี่ยปล่อยกันเสร็จแล้วก็ทิ้งกันเฉยนะครับ พวกนี้นี่ไม่ดีเลย หุ เอ้ยเอ้ยอู้อู้อู้ อู้ยใครมารังแกผู้บริสุทธิ์ครับ เฮ้ยไม่แล้วไอ้บีฮมอส บีฮมอสเดอะฟาโบเมดวายบาโฟเมดแน่เลยครับโหเป็นแกะแพะ เฮ้ย โอ้ยไม่ต้องตะโกนครับข้ามมาหลายตัวแล้วครับ อ้าว มันไม่ธรรมดาเลยมันเรียกลูกโห อืดเอาแล้วเคโทไปหยิบดาบมาทำไมครับไม่ใช้ครับดาบใช้โอ้โหโอ้โห ซ่ามาถึงก็ซ่าซ่าเหรอไอ้เขาซ่าเหรอฮะ เฮ้ย เฮ้ยตีเก็บเกตก่อนตีเก็บเกตเนี่ยไปฟุ๊บนี่นะครับ เป็นไงเจ็บปวดไหมครับเจ็บปวดไหมครับเจอพลังของฮาเดสเจ็บปวดไหมครับเจ็บปวดไหมจ๊ะ จัดหนักๆครับจัดหนักเฮ้ยหลบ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  เฮ้ยอ้าวไม่ตีล่ะเอาโหเสียดายของเสียดายของกับพลังฮาเดสมาแล้วเฮ้ยใช้ก่อน <laughs> ได้ไม่ต้องใช้เลยครับ โอ้ยเกาะแตกเกาะแตก เฮ้ยเกาะแตกเกาะแตกแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย บิด บีชิมครีมครับอ้าวลูกพี่มันลงมาแล้วเนี่ย โอ้โอ้ my god โอ้ my god เอาพลังฮาเดสไปเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตกนี่ตีบิดชิมครีมก่อนอ้าวไม่ทัน ฮึดบิด บิดชิมครีม อ้าวลูกพี่มันยังไม่ลงโอ้มันงงหมดเลยลูกพี่ลูกน้องเนี่ยตัวเหมือนกันหมดเลยเฮ้ย โอ้ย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 อ๋อ ชุดสองครับมาชุดสองครับเดี๋ยวเกาะแตกแล้วพวกเนี้ย ว้า เฮ้ยหลบหลบครับหลบ เก็บเกตต้องหลบเดี๋ยวเกตมันลดครับเอามาแล้วเกตเอ้ยเกิดใช้ก่อนนั่นแหละเอาพลังเฮเดสไปเอาตัวนี้ก่อนละกันครับ ใกล้มือครับก็มัน defense อะ defense อุ้ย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 ไม่ธรรมดาครับไอ้พวกนี้ไม่ธรรมดา หลบครับหลบ นี่ พูดหลบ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 เอ้ยเกตจะเต็มครับเกตจะเต็มแล้ว เฮ้ยเกตเต็มใช้เลยครับ ได้ข่าวว่าซ่าเหรอซ่า ใส่ซ่าอุ้ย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 ลูกพี่มันลูกพี่มันลูกพี่มันโกรธครับลูกพี่มันโกรธ ลูกพี่โกรธลูกพี่โกรธลูกน้องตายครับเอาฮาเดสนี่ครับใช้พลังฮาเดส เกาะแตกแตกเกาะแตกแตกได้แล้ว เฮ้ย เกาะแตกครับจับครับเกาะแตกก็จับครับ คุยกันคุยมัน เอาหนึ่งตัวมาบิดชิมครีมเกาะแตกแล้วเขาเกาะแตก บิ๊กจิมครีมได้พลังฮาเดสไหมเนี่ยเอ้ย นี่ดีฮะตาไวเห็นเกตก่อนตัวนี้แล้วกันก่อแตกแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย มายัง มายังโอ้โหไม่เหลือซากครับเหลือตัวลูกพี่มันครับโถ มานี่เหลือ1-1ครับ เอาไว้เอาพลังโอ้โหเปรี้ย เปรี้ยใช่ไหมเอาดาบมา นี่ตัดขา ฟันทิ้งแล้วก็ทิมบอกแล้วบอกเลยใช่ไหมครับว่าบาโฟเมตเนี่ยฆ่ามาหลายตัวแล้วนะครับ อะไรเนี่ยให้ไปเก็บหอกโอเคได้ครับ ก่อนเก็บหอกขอเก็บเลือดก่อนนะครับ โอ้โหแก๊งเมื่อกี้นี้ โดนพลังฮาเดสเต็มดอกเลยครับ อยู่ไม่ได้เลยครับ สุดยอดนี้ผมชอบใช้จริงพลังฮาเดสเนี่ย เฮ้ยเก็บดิ เฮ้ยอ้าวทำไมไม่ให้เก็บ นี่ครับไอเรือลำนั้น ก็เลยเจอทาโกยากิโอ้ไอเรือลำที่มันทิ้งเราครับโอ้มันเจอทาโกยากิบิด แอะ โอ้โห เอ้าแล้วขว้างเศษเรือมาโอ้ยนี่ก็ The Matrix อีกแล้ว ซ่อมเลยต้องซ่อมสะพานเลย เฮ้ย เฮ้ยมือลื่นมือลื่น ทำไมปุ่มมันลื่นๆครับ เซ็งเลย อ้าว อ๋อให้ปีนนะครับสร้างให้ปีนไปโอเคได้ ไปครับเราปีนกันเถอะอึ๊บโอ้โหโอ้โหเกือบ <laughs> เกือบเกาะไม่ถึง เอ้าให้โดดเฮ้ยงงงเฮ้ยงงแป๊บ โอเคอึ๊บอึ๊บชิบ เฮ้ย ได้ถึง เฮ้ยชึบอึ๊บโอเคครับ ทำอะไรต่อ อ๋อให้สร้างสงสัยทำให้เสร็จครับนี่เนี่ยทำให้เสร็จแน่นอน ถ้าเรือสร้างเสร็จปรุงสำเร็จภายใน3 นาทีนะครับอันนี้ไม่ถึง ทำไมพูดถึงมาม่าเนี่ยหิวอ่ะ ขึ้นครับ น่ากลัวอย่างนี้นะเมื่อกี้เป็นคาเค้นนะครับก็คือตามตำนานเฮ้ยชาวบ้าน โดนรังแกโอ้โหสไลด์มาเชียวโอ้ยโอ้โหไอพวกเกาะมาอีกแล้วโอ้ดูมันเคลี้ยงหอก ปึ๊บ ดีนะครับช่วยได้1 คน <laughs> หยิบคืนแล้วครับงานนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god ฮึบ ใส่เรื่องหนาครับอะไรเรื่องหนาโอ้โหมี save ด้วยคิดว่าผมจะตายแค่นี้เหรอครับ อึ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอพลังฮาเดสครับพลังฮาเดสเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวหาเงิบ ฮึบ อุ้ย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  โดนตีบ่อยๆก็ไม่ดีดีครับไม่ได้พลังฮาเดสนะครับ เฮ้ยโอ้โห อย่าเพิ่งปาอย่าเพิ่งปานี่ไหมนี่ครับได้แล้วโชว์เอาไปกิน เป็นไงเป็นไงจัดหนักช่วงโดนพลังฮาเดสต้องจัดหนักครับ ได้หนึ่งตัวหนึ่งตัวเอาล่วงไอตัวนั้นล่วงเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหมันผุดมันเด้งมาโอ้โหเด้งมาเป็นขนมปังปิ้ง หลบก่อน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  ฮึบ หลบครับหลบ มันปาหอกได้ปะเนี่ย เฮ้ยพลังฮาเดสมาเอ้ยโชนี่แน่ไอ้ ช่วงชุลมุนครับอาศัยช่วงชุลมุนอาศัยช่วงชุลมุนอาศัยช่วงชุลมุน อาศัยช่วงชุลมุน อุ้ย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  เฮ้ยอุ้ยอึบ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 อย่าเพิ่งโดนตีอย่าเพิ่งโดนตีเคโทส รักษาเต็บไว้อุ้ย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 รักษาเต็บไว้ก่อน ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้โล่แตกนะครับโล่แตกจับ เคลี้ยงเลยเพื่อนเลย เอาพลังฮาเดสไป ดีใจครับที่เวลาใช้ฮาเดสได้เนี่ยมันป้อน ulti เลยครับเฮ้ยไอตัวนี้จับได้แล้วนี่นี่ดิ เอา นี่ บิดชิมครีมได้หนึ่งตัวแล้วไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงไอตัวนี้ไม่ไกลไอโต๊ะนี่นี่ บิดชิมครีม จะหนีไปไหนเอาพลังฮาเดสไปกิน ไปไหนแล้วครับไปไหนแล้ว อ้าวตายหมดแล้ว โอ้โหตกเขาตายนะครับ เห็นอะไรเนี่ย ให้ทำอะไรตรงนี้ครับเฮ้ยไอ้เกี่ยวขึ้นเฮ้ยหรือเปล่า เฮ้ยดึงอ้าวเฮ้ยทาโกยากิ โอ้ยหนวดหนวดโอ้ยหนวดหนวดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวอย่าลากอย่าลากไปไกล เฮ้ย หนวดโอ้โห อ้าวข้างหลังงานงอกอีกโอ้โหคอนแป๊ดเลยแป๊ดแป๊ดมาเลยเอ้าโอ้ไม่ได้มาตัวเดียวเนี่ยเอ้ย แล้วของเพื่อนเหรอแล้วของเพื่อนเหรอแล้วของเพื่อนเหรอและของเพื่อนใช่ไหมและของเพื่อนใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้าโอ้โหกดผิดเลย เซ็งเซ็งเซ็งเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนพลังฮาเดสหน่อย นี่แหละเอาไปเฮ้ยได้สักทีครับพลังฮาเดส ช่วงระหว่างน้องน้องดื่มด่ำพี่ก็จัดแล้วครับอุ้ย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 ดูเหมือนพลังฮาเดสจะไม่ทำให้มันดื่มด่ำเดี๋ยว เก็บทีละตัวก็ต้องเก็บทีละตัว เฮ้ย หุย หุยนี่อ่ะโดนฟันเลยโดนฟัน หุยลบลบ ลบ พลังฮาเดสนี่ฮาเดสได้แล้วแต่อุฮาเดสแล้ว อุ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้โหโอ้โหปล่อย ulti ปล่อย ulti อะปล่อย ulti อืดอืดปล่อย ulti ครับหลบหลบ อึบ อุ้ยหลบหลบหลบสิครับอย่าไปอยู่กลางเคโทสอยู่ตรงกลางเคโทส หลบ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 โอ้ยโอ้ยโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต อึด อึดโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะได้ใช้ ท่าฮาเดสไหมเนี่ยโดนตีตลอดเลย เฮ้ยต้องสู้ครับเฮ้ยหลบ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 เคโทสหลบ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  โอ้โหโดนเคาน์เตอร์กลับ ใช้พลัง ช็อตใหญ่ช็อต โอ้โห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 หลบหลบเคนโหลบหลบเยี่ยม เริ่มดีขึ้นหลบหลบอย่าไปอยู่ใกล้หลบนั่นแหละ อุ้ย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 ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน มา อาวุธเราไกลกว่าครับ หลบ ตีสองทีปะเนี่ย อุ้ยได้แล้วหนึ่งตัวมานี่ฮึขอนั่นคืนสนองละแกตีทุบ ขอนั่นคืนสนองเห็นศพเพื่อนแล้วยังเอาได้พลังฮาเดสอีกเอาไป งานนี้มีเงือบมีเงือบนี่ไง ขาอ่อนเหรอขาอ่อน ขาอ่อน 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 โอ้ยสิโค้ย เหนื่อย โอ้ไปแก้ปริศนาข้างบนอีก โอเคครับคุณผู้ชมครับ ผมขออนุญาตหยุดจบ part นี้เท่านี้ก่อนนะครับ จะด่าผมก็ได้ครับผมไม่ไหวครับเหนื่อยครับ หิวทาโกะเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้มา ขออนุญาตไป พักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้ผมมาต่อใน part หน้าให้แล้วกันนะครับ เฮ้ยก่อนอื่นครับก่อนจากกันโหขอ up ไอ้นี่ก่อนละกันครับ รู้สึกเหมือนแบบ Red Orb เราจะมีเยอะด้วยนะครับนี่ครับที ให้ max กันไปเลย เร่งครับเร่งเครื่อง เดี๋ยวคิดว่าผมคิดว่ามันคงต้องแก้ปริศนาเยอะนะครับเอาไว้ยังไงเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้าแล้วกันนะครับเอ้ยโอ้โห พลาดได้ไงเนี่ยโซฟไฮเดส อีกทีได้ไหม โอ้ต้องการ 4,900 เนี่ยสงสัยไม่พอครับแหมเสียใจยังเบยเสียใจจุงเบย ดูดิเหลือเงี้ยงเดียว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ